ทองนะ ไม่ใช่ทอง นี้นี้ก็เพิ่งผ่านมาล่าสุดนี้นะมีคุณเด็กชายก็ กรณีแสงแก้วพร้อมด้วยบิดามารดาญาติพี่น้องจากจังหวัดแสงแก้วก็ได้ร่วมบุญในการปิดทองพระธาตุช่อแฮวันนี้นะจำนวนสองร้อยบาท ขออนุโมทนาบุญเลยก็ได้มีการอนุโมทนาในการบุญในการกรุงเทพนะพร้อมด้วยครอบครัวทำบุญในวันคล้ายวันเกิดนะปิดทองพระธาตุช่อแฮ จำนวนหนึ่งร้อยบาทอันนี้ก็เป็นชาวจังหวัดแพร่ของเรา ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณสาธิตใจยามีงามและและครอบครัว จาก จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ร่วมบุญในการ
ถ่ายกันมาครับ
ครับครับ
ถ่ายไปกัน
<laughs> แกถ่ายวิดีโอแก
โอเคครับ
ไป
ค่ะยอดดอยก็ไหว้นมัสการพระตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวยอดดอยจะพาขึ้นไปชมด้านบนนะคะ
เมื่อวานนี้นะก็ได้ทำการเจริญพระพุทธมนต์เจริญธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรล้านนาราชประเพณีของโบราณล้านนาเมืองแพร่ด้วยนะญาติโยมทุกท่านทุกคนก็ขอเรียนเชิญเจริญพร
ที่ยอดดอยนมัสการเมื่อกี้นะคะก็คือพระเจ้าทันใจนะคะทุกคน
บรรดาทุกท่านทุกคนนะ จากเรียบร้อยขอสั่งสมของพระทานเสร็จแล้ว
ยอดดอยก็ขอเอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ
อาจจะสั่งสมบุญนะก็ขอเรียนเชิญเลยที่จะร่วมบุญบูรณะปฏิสังขรณ์ปิดทองพระธาตุช่อแฮ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะในพระอุโบสถของวัดพระธาตุช่อแฮแห่งนี้ ให้กับบรรดาญาติโยมนะได้นะคุณแม่คุณพี่คุณป้านะคุณน้าคุณนายคุณพี่ผู้ชายคุณนายผู้หญิง ตลอดจนถึงสุภาพบุรุษผู้ใจดีพ่อที่ทานเฉดและแสงผู้ตรงนี้นะ สุภาพสตรีผู้ใจบุญทุกท่านทุกคนได้ก่อบุญเพิ่มได้เสริมบุญใหม่บุญใหญ่ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ปิดทอง
ค่ะมาดูข้อปฏิบัติสำหรับผู้แสวงบุญนะคะ และนักท่องเที่ยวนะคะ หนึ่ง ให้แต่งกายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมมิดชิดไม่นุ่งสั้น เพื่อการแต่งกายที่เหมาะสมนะคะทุกคน สอง ถอดรองเท้า ไว้บนชั้นวางให้เรียบร้อย สาม ถอดหมวกไม่กางร่ม สี่ ไม่นำสัตว์เลี้ยงทุกชนิด เข้ามาในพระอุโบสถและลานพระธาตุ ห้า สำรวมกายวาจาใจไม่ส่งเสียงดังนะคะ ค่ะนี่คือด้านในนะคะทุกคน จะได้พามาชมนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่คือทางเข้านะคะทุกคน
ต่อที่มันเรื่อง
ค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ยอดดอยก็ได้พามาทำบุญที่วัดพระธาตุช่อแฮที่จังหวัดแพร่แล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ยอดดอย ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันเยอะๆนะคะ วันนี้ยอดดอยก็ขอเชิญชวนถ้าใครที่เกิดปีขานก็เหมาะที่จะมานมัสการวัดพระธาตุช่อแฮที่นี่เป็นอย่างมากนะคะ วันนี้ยอดดอยก็ขอเอาบุญมาฝาก ทุกๆคนนะคะ บุญอะไรที่ยอดดอยได้ทำในวันนี้ก็ขอให้ได้รับบุญเท่าๆกันทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับยอดดอยไปนานๆนะคะ ทุกคน ค่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ค่อยติดตามนะคะว่าต่อไปยอดดอยจะ ไปที่ไหนอีกทำอะไรที่ไหนยังไงนะคะ ฝากคอยติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ